อาจารย์คะตอนนี้เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญกลับมาเป็นประเด็นร้อนแรงทางการเมืองอีกครั้งนะคะแล้วก็มีการตั้งคำถามว่า เราตั้งโจทย์เอาไว้นะคะว่า
อืม
การแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นการแก้ไขเพื่อตัวนักการเมืองเอง ไม่ใช่ ประโยชน์อะไรที่จะมาเร่งรีบอะไรในการช่วยเหลือประชาชนเลยอาจารย์มองยังไงสำหรับประเด็นนี้คะการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้เนี่ยคร่าวๆใน6ประเด็นที่ออกมารายมาตราแก้ไขเพื่อใครยังไงเหรอคะ
ผมคิดว่า 6 ประเด็นที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยเป็นการแก้ไขเพื่อแก้ปัญหาทางการเมืองนะครับ
ค่ะ
แน่นอนหลายคนก็จะมีข้อวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าเป็นเรื่องของการแก้แล้วก็เป็นประโยชน์กับนักการเมืองพรรคการเมืองอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ แต่อันนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการปั่นกระแสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องดูเนี่ยก็คือต้องดูในข้อมูลที่มันเป็นวิจารณญาณที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าในการเมืองไทยเนี่ย
อ๋อค่ะ
ช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีการใช้กฎหมายให้กลายเป็นการเมือง
ค่ะ
นะกันมากมายเลยนะครับเกิดนักร้องเกิดอะไรต่างๆแล้วก็ในบางครั้งก็ร้องในเรื่องที่มันไม่เป็นประเด็นอะไรเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เป็นปัญหาต่อการเมืองที่เกิดการสะดุดหยุดลงในหลายครั้งหลายคราวนะครับและในทางกลับกันเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความขัดแย้งนะครับทางการเมืองมาตลอดเกือบ20
อืม
ปีตรงนี้ด้วยจากการใช้กฎหมายให้กลายเป็นการเมืองเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือการแก้แบบเฉพาะหน้าไปก่อนนะคือการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีได้2รูปแบบ
อืม
รูปแบบแรกเนี่ยก็คือการแก้แบบทั้งฉบับนะครับในขณะที่รูปแบบที่2เนี่ยคือการแก้รายมาตรา
ค่ะ
นะการแก้ไขทั้งฉบับเนี่ยณวันนี้ต้องบอกเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับเพราะมันมีเรื่องคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 4/2564 นะซึ่งคำวินิจฉัยนั้นเนี่ยก็เกิดขึ้นจากการใช้กฎหมายให้กลายเป็นการเมืองเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
ในการที่จะไปร้องในเวลานั้นเนี่ยมีการเสนอแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะครับก็มีการไปร้องแบบนี้นะจนกระทั่งเป็นที่มาที่ต้องทำให้เกิดการทำประชามติเนี่ยถึง3ครั้ง
ค่ะ
นะแล้วก็กระบวนการในการที่จะแก้ทั้งฉบับเนี่ยก็ต้องใช้เวลานะครับอันนี้ในส่วนที่2เนี่ยก็คือการแก้ไขแบบรายมาตราการแก้รายมาตราเนี่ยก็คือการแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการใช้กฎหมายให้กลายเป็นการเมืองในประเด็นเรื่องของจริยธรรมทางการเมืองนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าการแก้ไขเนี่ยไม่ได้ไปยกเลิกจริยธรรมทางการเมืองนะครับ
ค่ะ
และการแก้ไขเนี่ยไม่ได้ไปบอกว่าห้ามลงโทษนักการเมืองนะครับนะอันนี้ต้องดูในรายละเอียดให้ดีนะอย่างที่ผมบอกว่าบางครั้งเนี่ยคนที่ปั่นกระแสอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ได้พูดถึงรายละเอียดที่ถูกต้องนะครับ
อืม
อืม
การแก้ไขในครั้งนี้เนี่ย6มาตราเนี่ยเป็นการแก้ในเรื่องของการที่ทำให้ชัดมากขึ้น
ครับ
ในการที่จะใช้เรื่องจริยธรรมทางการเมืองต้องมีพฤติกรรมนะที่ทำให้เกิดเรื่องของปัญหาในเรื่องจริยธรรมนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่จะต้องดูว่าการจะร้องจริยธรรมทางการเมืองนั้นคดีต้องอยู่ในชั้นศาลฎีกานะคือต้องผ่านกระบวนการในทางศาลเนี่ยมาระดับหนึ่งแล้วนะครับจึงจะ
ครับ อืม
ถือได้ว่าเป็นเรื่องของจริยธรรมเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าใครอยากจะไปร้องจริยธรรมอะไรก็ร้องได้นะครับโดยไม่ต้องดูพยานหลักฐานต่างๆหรือแม้กระทั่งเรื่องของการแก้ ในการเขียนให้ชัดนะครับถึงบทลงโทษนะครับในทางการเมืองซึ่งเดิมเนี่ยการตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ยไม่ได้กำหนดกรอบเอาไว้นะครับมีเพียงแค่แนวทางว่าถ้ายุบพรรคเนี่ยก็จะต้องตัดสิทธิ์10
ค่ะ
ปีอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แต่อันเนี้ยให้ชัดมากขึ้นว่าจะต้องตัดสิทธิ์5
อืม
ปีนะครับส่วน
ครับ
สิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงเนี่ยอันนั้นเนี่ยอันที่จริงเราไปตัดสิทธิ์บุคคลไม่ได้นะครับเพราะสิทธิ์ในการที่จะไปหย่อนบัตรเนี่ย
อืม
มันเป็นสิทธิมนุษยชนนะครับเป็นสิทธิทางการเมืองเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เราไปจำกัดเขาไม่ได้นะครับอันนี้เป็นประเด็นคร่าวๆในการที่จะแก้ใน6เรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะอย่างเรื่องของจริยธรรมเนี่ยอาจารย์บอกว่า ก็เป็นการแก้ไขเพื่อให้สามารถที่จะเดินหน้าไปได้แล้วก็ไม่ได้ถึงขนาดยกเลิกแต่ว่าเป็นการทำให้ครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะกันเรื่องของการร้องเรียนที่ง่ายเกินไปแล้วคำถามก็คือ
ครับ ครับ ครับ
มันจะไปลดทอนเรื่องของความเข้มข้นของเรื่องของรัฐธรรมนูญปราบโกงหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นอุปสรรคในการตรวจสอบในระยะยาวหรือเปล่าสำหรับประเด็นนี้ค่ะอาจารย์มองยังไงคะ
ครับ ไม่ได้ลดทอนเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าการสนับสนุนนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้มีการตรวจสอบการใช้อำนาจอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นและต้องทำด้วยในระบบการเมืองแบบประชาธิปไตยนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของการใช้อำนาจที่ไม่ชอบหรือว่าละเมิดต่อประชาชนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมด้วยนะแต่วันนี้ปรากฏว่ากระบวนการในการที่จะไปร้องเหล่านี้มันไม่ได้เป็นประเด็นในเรื่องที่เกิดขึ้นดังกล่าวเลยนะมันเป็นประเด็นในเรื่องของการใช้กฎหมายให้การการเมืองและมีการเลือกนะครับ
อาค่ะ ค่ะ อืม
การร้องนะบรรดานักร้องเหล่านี้นะถ้าไปดูเนี่ยนะครับก็จะหน้าซ้ำๆเดิมๆนะแล้วก็เลือกร้องกับคนบางกลุ่มหรือคนบางคนเท่านั้นนะใน
อืม
อืม
ขณะที่คนอีกบางกลุ่มนะที่อยู่ฝ่ายเดียวกันหรือว่ามีความใกล้ชิดกันก็ไม่มีการร้อง และอย่างนี้เป็นต้นครับมันสะท้อนให้เห็นถึงการใช้กฎหมายให้กลายเป็นการเมืองอย่างชัดเจนนะคราวนี้อาจจะเกิดคำถามอีกว่าอ้าวก็ไม่ได้ตัดสิทธิ์นี่อีกฝั่งหนึ่งก็สามารถจะร้องกลับได้
อืมค่ะ
นะคำถามก็คือว่าเราอยากให้เห็นปรากฏการณ์แบบนั้นแหละครับต่างฝ่ายต่างใช้กฎหมายกันไปใช้กฎหมายกันมาอย่างไม่สร้างสรรค์
ครับ อืม
อืม
นะครับซึ่งสุดท้ายนะผลที่ส่งผลกระทบคือพี่น้องประชาชนนะครับไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับนักการเมืองพรรคการเมืองเขามากนักหรอกครับนะเพราะสุดท้ายมันก็เข้าสู่การเมืองในภาวะที่ผมใช้คำว่าการเมืองแบบคัดออก
ครับ
นะคัดออกคือคัดตัวจริงออกแล้วก็เข้าสู่ภาวะการเมืองแบบนอมินี
อืม
นะก็คือการเมืองแบบตัวแทนก็ส่งตัวแทนเข้ามานะจะเป็นคนในครอบครัวเป็นคนใกล้ชิดอะไรเข้ามานั่งในตำแหน่งแทนซึ่งมันเลวร้ายหนักยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับและเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือการใช้กฎหมายให้สร้างสรรค์นะและตัดวงจรของกระบวนการที่จะมีคนไปใช้กฎหมายให้กลายเป็นการเมืองเหล่านี้ออกไปนะครับส่วนการตรวจสอบแน่นอนเราไม่ปฏิเสธครับต้องมีนะแล้วก็ต้องมีความเข้มข้นด้วยสำหรับการตรวจสอบที่สร้างสรรค์และเป็นเรื่องประเด็นทุจริตเป็นเรื่องการใช้อำนาจรัฐที่ไม่ชอบต่างๆอันนี้ยิ่งต้องมีอย่างมากแต่ว่าต้องเป็นการตรวจสอบสร้างสรรค์ไม่ใช่เป็นเรื่องของการไปกลั่นแกล้งในการเมืองครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อืมก็เหมือนจะดีนะครับอาจารย์ครับสำหรับการแก้เพื่อที่จะได้ปิดช่องของพวกนักร้องหรือคนที่เอาไปใช้ในทางการเมือง แต่ว่าในส่วนที่พรรคร่วมไม่เห็นด้วยนี่ครับอาจารย์ครับอาจารย์มองว่าประเด็นไหนที่ยังไม่เข้าใจตรงกันครับ
อืม
การไม่เห็นด้วยของพรรคร่วมเนี่ยก็ต้องมีการพูดคุยกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นปกติของภาวะรัฐบาลผสม นะซึ่งอาจจะมีการเห็นแตกต่างกันนะครับหรือความเห็นที่ไม่ตรงกันในเรื่องนโยบายในเรื่องจุดยืนต่างๆนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เห็นในหลายๆเรื่องนะครับเขาก็มีความเห็นที่แตกต่างกัน นะแต่สุดท้ายถ้ามีการพูดคุยการเจรจากันเนี่ยก็มันมีโอกาสที่จะเดินหน้าไปได้
อืม
นะการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับก็คือสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภานะครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับถ้ามันเกิดภาพของความเห็นที่เรียกว่าไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยนะมันก็จะออกมาว่านั่นก็คือสิ่งที่เป็นความเห็นร่วมกันนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีไม่ใช่เพียงแค่เสียงในพรรคร่วมเท่านั้นนะครับเสียงฝ่ายค้านเสียงวุฒิสภาก็มีความสำคัญจำเป็นเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะนั้นเมื่อมีการเสนอร่างเนี่ยผมว่าแต่ละฝ่ายคงต้องคุยกันนะครับรวมไปถึงการที่จะต้องสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับว่ากระบวนการในการแก้ครั้งนี้นะครับมันเกิดขึ้นเพื่ออะไรยังไงนะครับแล้วก็จะทำให้เกิดการแก้ปัญหาอย่างไรด้วยครับ
ค่ะอาจารย์คะใน6ประเด็นที่มีข่าวออกมาค่ะอาจารย์มองว่าประเด็นไหนที่มีความท้าทายมากที่สุดและดูเหมือนว่าน่าจะเป็นอุปสรรคในการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้อาจจะไม่ได้รับ ความเห็นชอบหรืออาจจะมีการต่อต้าน อาจารย์มองยังไงคะสำหรับประเด็นนี้ค่ะ
จริงๆทั้ง6ประเด็นเนี่ยมันมีโอกาสทั้งหมดเลยนะครับในการที่จะถูกเอาไปปั่นกระแสหรือว่าไปสร้างความเข้าใจที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะครับในลักษณะของการที่บอกว่าเป็นการแก้เพื่อที่จะช่วยเหลือพรรคพวกช่วยเหลือตัวเองนะครับหรือว่าเป็นการแก้เพื่อที่จะย้อนกลับไปนะเพื่อทำให้บุคคลซึ่งอาจจะต้องเรื่องของคำวินิจฉัยอะไรต่างๆเนี่ยได้พ้นจากตรงนั้น
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกครับต้องไปดูรายละเอียดครับในร่างแก้ไขเขาเขียนครับว่าการแก้ไขนั้นจะมีผลหลังจากที่รัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขนั้นใช้บังคับนะซึ่ง
ค่ะ
ครับ
นั่นหมายว่ามันไม่มีการย้อนหลังอยู่แล้ว นะเพราะตรงนี้คือสิ่งที่มันจะมีการปั่นกระแสเหล่านี้มากมายไปหมดครับเพราะฉะนั้นทั้ง6มาตราเนี่ยนะ6ประเด็นที่แก้ไขเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะถูกปั่นเหล่านี้ทั้งสิ้นนะครับหรือแม้กระทั่งการจะไป ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่าการแก้เหล่านี้เป็นการที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับนะดังนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องบอกมีความเสี่ยงทุกประเด็นครับ
อืม ค่ะค่ะอาจารย์ค่ะทุกครั้งที่มีการจุดประเด็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญขึ้นมาก็จะมีเรื่องของกระแสในการตอบโต้ต่อต้านโดยเฉพาะเรื่องของการตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันจะเป็นการสร้างความขัดแย้งแล้วก็จุดชนวนก่อให้เกิดเรื่องของนิติสงครามอีกครั้งหนึ่งหรือไม่อาจารย์มองยังไงคะ
ถ้าแก้ตรงนี้ได้สำเร็จแล้วครับจะเป็นการลดในเรื่องนิติสงครามครับนะแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายจะมีคนมาปั่นกระแสอะไรกันมากมายครับว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นการแก้เหมือนกับเป็นการนิรโทษกรรม
อืม
อ่าใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆต้องบอกไม่ใช่เลย
ค่ะ
คนละเรื่องเลยครับแก้รัฐธรรมนูญกับนิรโทษกรรมนี่มันคนละเรื่องกันนะครับ นะตรงนี้จะเป็นการแก้เพื่อไปช่วยใครคนใดคนหนึ่งอะไรต่างๆแบบนี้ก็จะมีการไปปั่นกระแสอะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับเพราะนั้นก็ต้องบอกว่ามีความเสี่ยงนะครับได้ตลอดในการที่จะมีการหยิบจับเอาเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นการที่จะต้องสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับมีการรับข้อมูลนะครับอย่างมีวิจารณญาณเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเราก็ต้องดูข้อเท็จจริงด้วย นะว่าตัวเนื้อหาที่ยื่นแก้ไขนะครับเขียนไว้ว่าอย่างไรอะไรเหล่านี้นะครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะแต่ว่าเรื่องของความเชื่อถือความเชื่อมั่นของประชาชนเนี่ยเราจะชี้แจงหรือจะคุยกับประชาชนยังไงคือในแง่มุมหนึ่งอ่ะตอนนี้มันก็กลายเหมือนเป็นกระแสเรื่องของการเมืองไปแล้วมันเริ่มมีอาจจะเป็นจุดประเด็นทำให้การเมืองร้อนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะอาจารย์
ก็ในช่วงของการแก้ไขนะครับแน่นอนว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วก็เสร็จภายในกี่วันนะครับมันต้องใช้ระยะเวลาอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยเมื่อมีการรับหลักการในวาระที่1เนี่ยนะซึ่งการรับหลักการนั้นเนี่ยจะต้องทำในที่ประชุมร่วมกัน2สภาด้วยนะครับคือสสบวกสว
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะเมื่อมีการรับหลักการแล้วเนี่ยก็จะต้องนำไปสู่วาระที่2ก็คือการตั้งกรรมาธิการนะซึ่งในช่วงเวลาเหล่านี้คือช่วงเวลาที่จะต้องมีการชี้แจงนะครับซึ่งในชั้นกรรมาธิการเนี่ยเขาก็มีโฆษกกรรมาธิการอะไรอยู่แล้วครับนะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องชี้แจงกับสังคมให้เห็น
อืม
แล้วก็ต้องมีการเปิดเผยนะครับโปร่งใสในกระบวนการของการดำเนินการแก้นะครับต่างๆนะตรงนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดความเข้าใจในสังคมแล้วก็การที่จะไปสร้างกระแสอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะได้ลดลงไปครับ
อาจารย์ค่ะนอกจากเรื่องของจุดร่วมพรรคร่วมรัฐบาลต้องหารือกันเพื่อที่จะหาจุดร่วมกันแล้วก็เห็นพ้องต้องกันแล้วเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกในส่วนของความท้าทายของสวก็สำคัญเหมือนกันใช่ไหมคะถือว่าเป็นเรื่องยากหรือเป็นความท้าทายไหมคะที่จะต้องทำให้ผ่านความเห็นได้รับความเห็นสำหรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นรายมาตราเหล่านี้ค่ะ
มาตรา 256 นะครับเขียนเอาไว้ว่าในวาระที่1นั้นเนี่ยจะต้องได้เสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของ2สภานะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันต้องมีเสียงสวไม่น้อยกว่า1ใน3นะของสวที่มีอยู่เนี่ยอยู่ในเสียงที่เป็นเสียงข้างมากตรงนั้นด้วยซึ่งณวันนี้เนี่ยก็คือสวมี200คนนะครับ1ใน3ก็คือ67คน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะดังนั้นเนี่ยก็เป็นความท้าทายเหมือนกันนะครับว่าสวต้องเอาด้วยนะครับเพราะว่าเพียงแค่สสในสภาเกินมากึ่งหนึ่งนั้นไม่ได้ก็ต้องบวกกับเสียงสวด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกโจทย์สำคัญประการหนึ่งนะแล้วเราก็เห็นได้ว่าในอดีตเนี่ยการเสนอแก้รัฐธรรมนูญนะครับเราเสนอครั้งใหญ่ๆเนี่ยมาประมาณ 5-6 ครั้งนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะแล้วก็การเสนอตรงนี้ไม่ได้มาจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้นนะครับมีการเสนอทุกฝ่ายนะครับนะแต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วนะไม่เคยผ่านเลยครับนะเพราะสว
อืม อืม
นะชุด250เนี่ยแหละครับนะผ่านอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องการเปลี่ยนนะครับระบบเลือกตั้งเป็นบัตร2ใบแค่นั้นเองแต่นอกนั้นไม่เคยผ่านเลยแล้วในทางกลับกันมีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะก็เป็นที่มาของคำวินิจฉัยที่
ค่ะ
4/2564 นะอันเป็นอุปสรรคต่อการแก้ทั้งฉบับเนี่ยแหละครับ ดังนั้นตรงนี้ก็คือสิ่งที่มันก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้อีกนะว่ามีคนไปยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับหรือว่า
อ๋อ
ในเรื่องของการพูดคุยกันในชั้นของการลงมติอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีประเด็นเหล่านี้เช่นเดียวกันครับ
อื
อืม
ม
ความรุนแรงหรือว่าอุณหภูมิจะเท่ากับเรื่องเมื่อครั้งกันโน้นไหมครับเรื่องของการพรบสุดซอยครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ระหว่างเรื่องนี้
คนละเรื่องกันครับอย่างที่ผมบอกเรื่องพรบสุดซอยนั้นเป็นเรื่องการนิรโทษกรรมนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญนะแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าก็ยังมีคนพยายามไปปั่นกระแสว่านี่คือการช่วยใครคนใดคนหนึ่งการ
อืม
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 ย้อนกลับไปนะครับเพื่อยกเลิกความผิดอะไรไม่ใช่ครับในร่างเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยครับว่านับตั้งแต่รัฐธรรมนูญนี้ใช้บังคับก็คือฉบับแก้ไขเนี่ยนะแก้เสร็จแล้วก็เดินไปข้างหน้าคือแก้เพื่อเดินไปสู่อนาคตไม่ได้แก้เพื่อถอยหลังกลับไปนะครับเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การจะไปช่วยเนี่ยมันก็คงไม่ได้เกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะมีนะครับการพูดถึงเรื่องสุดซอยเรื่องอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นปกติในทางการเมืองครับแต่ก็เราคงต้องดูในข้อเท็จจริงนะครับว่าข้อเท็จจริงนั้นมันเขียนอย่างไรมันคืออะไรอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะอย่างเรื่องของประเด็นเรื่องของการครอบงำแล้วยุบพรรคล่ะคะอาจารย์มองยังไงคะ
การครอบงำแล้วยุบพรรคเนี่ยนะมันไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับอยู่ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
อืม
นะซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องไปดูนะครับว่ากฎหมายลักษณะแบบนี้มันเป็นกฎหมายที่เกิดขึ้นจากการหยิบจับสถานการณ์การเมืองมาร่างเป็นกฎหมายไม่ได้เกิดขึ้นจากการใช้หลักการในการร่างกฎหมายนะครับ กฎหมายเหล่านี้ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับไม่ใช่แค่เรื่องครอบงำยุบพรรคนะครับเรื่องการถือครองหุ้นสื่อ
อืม ค่ะ อา
นะตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 เนี่ยนะก็เป็นสิ่งที่ทุกพรรคในสภาผู้แทนราษฎรได้รับผลกระทบด้วยกันทั้งนั้นเลย
ครับ
นะการถือครองหุ้นสื่อเนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ชี้ให้เห็นได้ว่าเป็นการเอาสถานการณ์การเมืองในอดีตเนี่ยนะเพราะมีนักการเมืองบางคนเนี่ยเข้าไปถือครองหุ้นสื่อเนี่ยมาร่างเป็นกฎหมาย นะซึ่งปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญปี 50 ในเวลานั้นก็ไม่ได้เป็นลักษณะต้องห้ามเป็นเพียงแค่บทบัญญัติที่ว่าด้วยเรื่องการคุ้มครองเสรีภาพของสื่อ นะแต่พอมารัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยเขียนชัดเลยว่าเป็นลักษณะต้องห้ามแล้วก็มีการหยิบจับขึ้นมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง
ค่ะ
นะไปร้องคนนั้นคนนี้ทั้งหมดแหละครับฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลฝ่ายอะไรโดนกันหมดเลยเรื่องการถือครองหุ้นสื่อนะการยุบพรรคนะครับเพราะมีบุคคลที่ไม่ได้เป็นสมาชิกเข้ามาเกี่ยวข้องกับการบริหารพรรคก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นการร่างขึ้นมาจากสถานการณ์การเมืองเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นในช่วง10 กว่าปีนะมาร่างเป็นกฎหมายแล้วไอ้กฎหมายลักษณะอย่างนี้ผมว่าไม่ควรมีครับมันเป็นการใช้ เพื่อกลั่นแกล้งทางการเมืองนะมากกว่าเพราะนั้นเนี่ยการที่จะไปควบคุมกำกับเนี่ยนะอันดับแรกเลยผมว่าเราต้องเชื่อมั่นในประชาชนนะครับไม่ใช่เราบอกเราไม่เชื่อมั่นประชาชนเราก็ต้องมีกลไกเหล่านี้มากำกับซึ่งสุดท้ายมันมีการไปให้อำนาจกับกลไกหรือองค์กรเหล่านี้นะในการที่จะมาใช้กฎหมายนะครับซึ่งบางครั้งก็ไม่ได้เชื่อมโยงกับประชาชนเท่าไหร่
อืม ค่ะ
นะนี่ก็คือโจทย์ใหญ่ที่เราต้อง วางหลักกันให้ดีครับ
ค่ะค่ะอย่างเรื่องของสุดท้ายนะคะอาจารย์อย่างเรื่องของการทำประชามติล่ะคะอาจารย์มองยังไงสุดท้ายเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมคะ
ครับ การทำประชามตินั้นจะเป็นกรณีของการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับครับ
ครับ
อันนี้เป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราครับ
อืม อ๋อ
ถ้าไม่ได้แก้ไขในเรื่องที่กำหนดเอาไว้ในมาตรา 256 ก็ไม่ต้องทำประชามติครับ
อืม ได้ค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับอาจารย์ครับ
อ่ะ
ครับยินดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ รองศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสระชัยครับ